นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขตหก ประกาศต้องรู้ราคาอ้อยภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนโรงงานเปิดหีบ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับชาวไร่อ้อยนะคะ เกี่ยวกับการเปิดหีบอ้อยนั่นเองค่ะ สำหรับนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขตหกนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าผลผลิตปี หกหก ลดลงนะคะ คาดว่าอ้อยทั่วประเทศจะเหลือเพียง เจ็ดสิบสาม ล้านตัน ชี้การที่ ใช้ในประเทศตึงราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ จะทำให้น้ำตาลทะลักออกนอก ส่วนการขึ้นราคาน้ำตาลรอผลสรุปจากที่ประชุมในเดือนพฤศจิกายนนี้ เพราะว่าต้องประกาศราคาอ้อยก่อนโรงงานเปิดหีบอ้อยนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ นายมนตรี นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขตหก จังหวัดกำแพงเพชร เลขาธิการสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และยังมีตำแหน่งเป็นคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ก็ได้เปิดเผยว่าปีนี้ชาวไร่อ้อยเจอสถานการณ์ภัยแล้ง คาดว่าผลผลิตอ้อยนะคะลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วทั่วประเทศนะคะมีอ้อยจำนวน เจ็ดสิบสาม ล้านตัน แต่ปีนี้น่าจะลดลงนะคะไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ล้านตัน ด้วยสาเหตุเพราะว่าราคาอ้อยทำให้ขาดทุนเกษตรกรบางส่วนก็เลิกปลูกอ้อยไปนะคะ หันไปปลูกพืชอื่นทดแทนนะคะ เกษตรกรบางรายหมดปัญหาภัยแล้งของปีนี้ด้วยนะคะ ทำให้อ้อยก็ขาดแคลนนั่นเองค่ะ และก็นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขตหกก็ได้กล่าวต่อนะคะว่าในราคาโลกตอนนี้นะคะ น้ำตาลทรายขาวขึ้นไปถึงกิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท บางประเทศขึ้นไปถึงเกือบ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะคะ สาเหตุเพราะว่าอินเดียเกิดภัยแล้ง ประกาศไม่ส่งน้ำตาลออกค่ะ นอกจากนั้นยังมีสงครามในหลายประเทศ ทำให้หลายประเทศไม่ส่งออกน้ำตาล ดังนั้นนะคะ ทั่วโลกจึงต้องพึ่งน้ำตาลจากประเทศไทย จึงน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ประเทศไทยจะปล่อยให้ราคาน้ำตาลลอยตัวตามตลาดโลก ซึ่งจะทำให้ชาวไร่อ้อยอยู่ได้ ปริมาณการปลูกอ้อยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งนายมนตรีก็ได้กล่าวต่อนะคะว่า ขณะที่ไทยได้ขึ้นราคาน้ำตาลไป สี่ บาทเพียง สอง วัน และก็ถูกประกาศเป็นสินค้าควบคุมนั้นนะคะ จนต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาประชุมในเรื่องนี้ ซึ่งประกอบด้วยกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับตัวแทนชาวไร่อ้อยค่ะ แต่งตั้งเป็นคณะกรรมการสมดุลอ้อยและน้ำตาล ได้มีการประชุมไปแล้วเบื้องต้นนะคะ เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนครั้งแรก และมีการประชุมต่อมาในวันที่ หก และและที่ผ่านมานะคะ สองครั้ง โดยไม่ขัดข้องเสนอแนวทางกว้างๆ ในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ จะมีการประชุมอีกครั้ง โดยต่างฝ่ายจะนำข้อเสนอเอกสารระเบียบข้อกฎหมายข้อบังคับนะคะ และก็ข้อมูลทุกฝ่ายมาพิจารณาค่ะ แล้วก็สำหรับเหตุผลการขึ้นราคาน้ำตาล สอง บาทนั้นนะคะ เพื่อนำมาให้ชาวไร่อ้อย เนื่องจากต้นทุนการผลิตอ้อยนะคะ ตกตันละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เพราะมีต้นทุนต่างๆมากมาย ทั้งค่าแรงตัด ค่ารถบรรทุก ค่าปุ๋ย ค่ายา และค่าดูแลด้วยค่ะ ค่าน้ำมันทุกอย่างเป็นต้นทุนในการเพาะปลูกทั้งสิ้นนะคะ ถ้าได้ค่าน้ำตาลอีกกิโลกรัมละ สอง บาทนะคะ ก็น่าจะช่วยลดต้นทุนของชาวไร่อ้อยได้อีกตันละ สามสิบ บาทค่ะ ซึ่งจะทำให้ชาวไร่อ้อยนะคะ ไม่ต้องขาดทุนมาก แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นราคาน้ำตาลอีก สอง บาท ก็ขอให้รัฐบาลหาเงินช่วยเหลือชดเชยชาวไร่อ้อยด้วยค่ะ สำหรับค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ รวมทั้งเขม่าวควันพิษต่างๆ จากการเผาอ้อยนั้นนะคะ แต่เดิมกำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่มีการเผาอ้อยมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ คือเผาอ้อยทั้งทั่วจังหวัดมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ในระยะต่อๆมาชาวไร่อ้อยเห็นถึงปัญหาของสังคม จึงได้ร่วมมือกันลดการเผาอ้อย แล้วหันมาตัดอ้อยสดจนปีที่ผ่านมาปริมาณการเผาอ้อยลดลงเหลือเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และในปีนี้คาดว่าจะเผาไม่คาดว่าเผาอ้อยลดลงอีกนะคะ ทั้งนี้นะคะทางรัฐบาลต้องสนับสนุนช่วยเหลือด้วยนะคะ เนื่องจากเครื่องจักรในการตัดอ้อยสดค่อนข้างราคาแพงชาวไร่อ้อยขนาดกลางไม่สามารถหาซื้อได้นะคะ และชาวไร่อ้อยก็ยังรอคอยอยู่นะคะสำหรับเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันค่ะ ก็เป็นการเงินค่าตัดอ้อยสดนั่นเองค่ะ